สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ A Day Superbike นะครับ ซื้อขายรถจักรยานยนต์ Big Bike มือ สอง และก็ Vespa มือ สอง คุณภาพดีนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่หน้าห้าง Big C ดอนจั่นจังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นของทุกวันนะครับ ท่านใดสนใจอยากชมรถ อยากซื้อหรืออยากขาย เรามาพูดคุยกันที่ร้านได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำและก็ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้นะฮะผมขออนุญาตภูมิใจนำเสนอ Kawasaki แซด สามร้อย คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถสีที่หายากมากๆในตลาด ซึ่งปกติเราจะเห็นเป็นแต่สีเขียว สีดำอะไรประมาณนี้นะฮะ สีเหลืองตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับ ผมได้มาถือว่าโชคดีมากๆ เลยทำวิดีโอ present ให้กับลูกค้าและก็คนติดตามทุกท่านได้ติดตามชมว่าคันนี้มันพิเศษยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตอธิบายประวัติของรถก่อนนะฮะ รถคันนี้ออกศูนย์รามอินทรานะครับโฉมปี สองพันสิบห้า นะฮะ ปัจจุบันเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนะฮะ ต้องบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้งาน เอกสารทุกอย่างชุดโอน พร้อมไปเสร็จพร้อมโอนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมขออนุญาต พาชมรอบๆเลยว่ามีของแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ รถเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะ เริ่มต้นจากข้างบนก่อนเลยนะฮะ ข้างบนที่ให้มาเนี่ยคือมีแฮนด์แต่งนะฮะ มีแฮนด์แต่งปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ต้องถือว่าหล่อลงตัวมากๆ ปั๊มบนนะฮะ ปั๊มบนตรงนี้ก็เป็นของแต่งเช่นกันนะฮะ มีกระปุกน้ำมันดิสเบรกแต่งนะครับ ที่แถมให้ไปนะฮะ ในส่วนของตรงนี้ และก็ในส่วนของตัวถังรถนะฮะ สีเดิมนะฮะ สีเดิมไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาพร้อมกับการลื่นถังซ้ายขวาตรงกลางที่ให้ไป ต้องบอกเลยว่า มันมันหล่อลงตัวมากๆ แล้วก็ออปชันที่ให้ไปถือว่า full option นะฮะสำหรับคันนี้ แล้วก็ข้างล่างจะมีอะไรบ้างนะฮะ ในส่วนของข้างล่างจะมีในส่วนของกาดหม้อน้ำนะฮะ มีกาดหม้อน้ำ มีแตรลมนะฮะ มีแตรลม แล้วก็ล้อ ล้อตัวนี้เป็นล้อเดิมนะครับ เป็นล้อเดิมจากศูนย์ แต่ว่าทางเจ้าของเดิมได้ทำการติดสติ๊กเกอร์ Kawasaki แซด สามร้อย เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะฮะ มันดูหล่อลงตัวมากๆนะครับสำหรับ ช่วงล่างของ แซด สามร้อย คันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังก็จะมีในส่วนของ spool ยกล้อนะครับ spool ยกล้อ น็อตสเตอร์ที่เป็นสีทองที่มันเข้ากับตัวรถมากๆนะฮะ ล้อหลังนะฮะ มาพร้อมกับสติ๊กเกอร์เหมือนกับล้อหน้าเลยลายเดียวกันนะฮะ Kawasaki แซด สาม ร้อย แล้วก็ยางที่ให้ไปเป็นยาง Pirelli นะครับ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะฮะ ลงพื้นได้ไม่กี่ร้อยโลเองนะครับ สภาพประมาณประมาณว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังว่าได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าฮะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวที่เป็นของแต่งนะฮะอ่าฮะไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นของแต่งนะครับอ่าฮะไฟท้ายเดิมมีให้นะครับอ่าฮะป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนปัจจุบันป้ายทะเบียนพิษณุโลกนะครับ เอกสารเล่มเขียวทุกอย่างพร้อมโอนกุญแจสองดอกทุกอย่างครบๆนะครับอ่าฮะ คันนี้นะฮะเป็นท่อเดิมนะฮะเป็นท่อเดิมต้องบอกเลยว่าท่านใดชอบแนวแบบว่าเออเสียงแบบนุ่มๆเพราะๆขออนุญาตแนะนำเลยคันนี้ขออนุญาตเทสให้ดูเลยนะฮะว่าระบบไฟแล้วก็เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์นิ่งเงียบนะฮะนิ่งเงียบท่อเดิมนะฮะไม่ควนไม่ดังไม่หอนนะครับระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดไม่ว่าเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวา นะฮะทำงานปกติทุกจุดนะฮะ ไฟท้ายเป็นไฟไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับนะฮะ ขออนุญาตเบิ้ลนะครับ ต้องบอกเลยว่า ท่านใดกำลังหา แซด สามร้อย อยู่ผมขออนุญาตแนะนำคันนี้เลยนะฮะทางร้านมีบริการทั้งเงินสดและก็ระบบ Finance รองรับด้วยนะครับท่านใดสนใจอยากจะผ่อนลองทักไลน์หรือโทรมาพูดคุยมาสอบถามเพิ่มเติมได้ว่าดาวเท่าไหร่และก็ค่างวดเดือนละเท่าไหร่ตรงนี้เรายินดีให้ คำแนะนำและก็ให้ข้อแนะนำตลอดทุกการซื้อขายไม่ว่าเป็นเงินสดหรือ Finance นะครับอ่าฮะอันนี้คือคร่าวๆของรถ แซด สามร้อย คันนี้นะฮะวันนี้นะฮะขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปต่อๆไปและก็คันต่อๆไปของทางร้านฝากกดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตาม ร้าน A Day Superbike ด้วยนะครับอ่าฮะวันนี้นะฮะขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพบใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ